อ๋อจริงๆฮะจริงๆรายการเขาให้เราเต็มที่ทุกประเทศนะจะได้การคือเขาไม่ได้มาบีฟอะไรฮะเขาบอกว่าอ่ะก็เต็มที่อ่ะขอให้คมคูคู่ต่อสู้หน่อยเราด้วยความที่เราเป็น เราเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้อยาก ไปบัฟอะไรกับเขาเพราะว่ามันก็เหมือนที่แขพูดเธอมีกิมจิฉันมีส้มตำ เธอมีโคเรียนแอร์ฉันมีไทยแอร์เวย์เธอมีจีซูแบ็คพิงฉันมีลิซ่าแบ็คพิงไปวัดกันในเกมค่ะ ใช่จริงๆแขว่าด้วยความที่ตั้งแต่เกมแรกที่เขาเห็นแขละเขาก็เขาก็รู้สึกแล้วฮะว่าคนนี้เหมือนมีอะไรบางอย่างเพียงแค่เขา เขาอาจจะยังอ่านไม่ออกอะไรเงี้ยแต่บอกเออแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่แขอยากบอกไม่มีใครบูลลี่นะในรายการแต่ด้วยความที่เขาเจอช็อก นะฮะด้วยความต้องเข้าใจระบบของแขด้วยระบบของแขคือหนึ่งผิวสีสองผู้ไทยแป๊บงงเอ้าอะไรกันนี่อะไรเงี้ยสามแล้วเราเป็น แอล จี บี ที ด้วยแล้วการแสดงออกของเราซึ่งมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันที่สวีเดนก็ตกใจพี่เออเมืองไทยอาจจะไม่ตกใจแต่ที่อื่นเขาก็ตกใจกันอะไรเงี้ย